สวัสดีค่ะ Pupe Signature นะคะ คลิปนี้ปูเป้จะมาแนะนำวิธีการปลูก เจ้าต้นไผ่กวนอิม ที่เหลือจากการไหว้พระนะคะ ลงในภาชนะใดทำให้เจ้าต้นไผ่กวนอิมนี้มีลักษณะต้นอวบอ้วนสูงใหญ่นะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้เป็นครั้งแรก รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ มาค่ะ ไปดูไผ่กวนอิมของปูเป้กันนะ เวลาที่เพื่อนๆบูชาพระใช่ไหมคะ แล้วจะเหลือต้นกวนอิม เวลา เราซื้อมาเป็นกำอ่ะ เราจะมีต้นไผ่กวนอิมเนาะ แล้วก็ดอกไม้ที่เราซื้อใช่ไหมคะ มาถวายพระเนาะ แล้วส่วนที่เหลือ เราอาจจะเสียดายนะคะ เสียดาย เราก็เลยมาปักไว้ในแจกันแบบนี้ นะคะ เมื่อเพื่อนๆเกิดความเสียดาย เพื่อนๆอาจจะหาพวกแจกันกระถางเอามาปลูกใช่ไหม อันนี้จะเป็น หน้าตาแจกัน ที่ปูเป้ใส่นะ เป็นใสๆแบบนี้นะคะ ผลปรากฏว่า จากที่ต้นมันแรกๆอ่ะ มันก็จะอวบอวบแบบนี้เนาะ พอไปๆมาๆน่ะ มันจะเริ่มผอมที่ปลาย แล้วมันก็จะเหลือง ไปโดยปริยายแบบนี้นะ ก็คือมันตายนั่นเองนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ย ถึงจะใส่ปุ๋ยอ่ะ แต่มันก็ไม่รอดอยู่ดีนะ เป้จะพาไปดูที่ว่า เมื่อนำไปย้ายไปใส่แจกันแบบไหนนะคะ จะทำให้เจ้าไผ่กวนอิมนั้นน่ะ อวบสูงไม่ตายนะคะ ไปค่ะ นี่จะเป็นโฉมหน้าที่นำมาใส่ แจกันนะคะ จะเรียกว่าแจกันก็ได้ไหม มันเป็นคล้ายๆ packing นะคะ ที่เหลือจากการ แชมพูยาสระผมอะไรอย่างนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ขอให้เป็นแบบทึบแสงแบบนี้นะคะ สังเกตดูว่าต้นกวนอิมของปูเป้อะจะอวบ อวบใหญ่มาก ตอนแรกอะที่เอามาใส่อะต้นมันจะเตี้ยมันจะไม่สูงนะ อันนี้มันเริ่มสูง ตัวนี้เริ่มสูงนะคะ พอสักพักหนึ่งมันก็จะสูงแบบนี้เลย นะเพื่อนๆ มันจะสูงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จนเป้ต้องเปลี่ยนภาชนะอีกแล้วล่ะ เห็นไหม สูงถึงขอบเพดานเลยนะคะ นี่ เป็นไงบ้าง ปูเป้อะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ เพียงแต่ว่าน้ำมันจะแห้งไปเองตาม ลักษณะของการดูดน้ำของต้นกวนอิม เราก็มาเขย่าดูบ่อยๆนะคะเพื่อนๆว่าน้ำอ่ะมันหายไปบ้างไหม เดี๋ยวมันจะตายเพราะขาดน้ำนะ แล้วรากอ่ะมันก็จะวนๆๆอยู่ในขวดนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ลองไปทำดูกันแล้วกันนะ แต่ว่ามันงามมากเราไม่ต้องดูแลอะไรมากเพียงแค่ใส่น้ำแล้วก็หาภาชนะทึบแสง อันเนี้ยปูเป้สังเกตนะ แม้กระทั่งกับต้นพลูด่างเอง เมื่อไปใส่กับภาชนะที่มันโปร่งแสงอ่ะ มันจะทำให้ต้นไม้เหลืองและตาย แต่ถ้าหากว่าเอามาใส่ไว้กับภาชนะทึบแสงอ่ะ มันกลับรอดและงดงามแบบนี้นี่เองนะคะเพื่อนๆ ไผ่กวนอิมถือว่าเป็นไม้มงคล นิยมในการเลี้ยงปลูกรวมถึงบูชาพระ หรือเจ้าที่ โดยมีความเชื่อกันว่าในเรื่องของโชคลางว่าจะนำพาในเรื่องของความมั่งคั่ง โดยเป็นพืชที่ปลูกง่าย สามารถปลูกเลี้ยงในกระถางดินเผา หรือแม้แต่จะนำต้นไปแช่น้ำในแจกันก็ได้ คนไทยโบราณเชื่อกันว่า บ้านที่ปลูกต้นกวนอิมเงินกวนอิมทองไว้ประจำบ้านจะทำให้คนในบ้าน นั้น เกิดความร่ำรวย แล้วก็ต้นกวนอิมเงินกวนอิมทองนั้นน่ะยังเป็นไม้ที่นำเงินทองและของมีค่าเข้ามาสู่คนในบ้าน ดังนั้นก็จะถือว่าเป็นไม้มงคล นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า ต้นกวนอิมเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะคนโบราณใช้ประกอบพิธีบูชาพระเจ้าและพิธีในศาสนาเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลแก่บ้านและผู้อาศัย ควรปลูกต้นกวนอิมไว้ทางทิศตะวันออก ผู้ปลูกควรปลูกในวันอังคาร เพราะเชื่อว่าการปลูกไม้เพื่อความเอาประโยชน์ทั่วไปควรจะปลูกวันอังคาร เป้จะบอกว่าการที่ว่าเราจัดไผ่กวนอิมนั้นตามธาตุนะ เพื่อนๆน่าจะรู้แล้วว่าตัวเองเกิดธาตุอะไรนะ มาฟังกันนะคะ คนที่เกิดธาตุไม้อ่ะควรจะปลูกไผ่กวนอิมเหมือนกับต้นไม้หรือพืชทั่วๆไป คนที่เกิดธาตุดิน แนะนำให้ใส่ก้อนหินลงในกระถางหรือแจกันที่ใส่ไผ่กวนอิม เพื่อเป็นการสร้างรากฐานการเจริญเติบโต และสะท้อนถึงธาตุดิน คนที่เกิดธาตุน้ำนะ ให้ใส่น้ำในภาชนะที่มีไผ่กวนอิม เพื่อแสดงถึงพลังการเจริญเติบโต ใครที่เกิดธาตุไฟ ให้ประดับริบบิ้นหรือโบสีแดงที่ต้นไผ่กวนอิม เพื่อสะท้อนถึงธาตุไฟ สุดท้ายใครที่เกิดธาตุโลหะ ให้ใช้โถแก้วเป็นภาชนะ เพื่อสะท้อนถึงธาตุโลหะ อย่างไรก็ดีนะคะ มันก็เป็นความเชื่ออีกนั่นแหละ ส่วนใครจะนำไปทำตามก็ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวของเพื่อนๆเอง ผลเป็นอย่างไรนั้นก็สุดแท้แต่กรรมของเรานะคะ เพราะกรรมนั้นเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา ใครทำกรรมดีก็จะได้ดี ทำกรรมชั่วก็จะต้องได้รับผลนั้นๆตอบแทนนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเลยแหละนะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ